พูดถึงเรื่องลิเวอร์พูลไหมอะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อะไรนะ
ลิเวอร์พูลอ่ะเก็บ3คะแนน
ก็
ถามอาการพี่กุ๋ยเมื่อวานนี้ดีกว่า
อ่า
พี่กุ๋ยตอนโดน3-2อ่ะความรู้สึกเป็นยังไง
โอ้มันคำพูดในหัวมันออกอากาศไม่ได้
อ๋อโอเค
ตอนนั้นมันแบบมันช็อกอยู่มันช็อกอยู่
แล้วเราคิดว่าจะกลับมาได้ไหม
ก็แอบหวังลึกๆคือมันไอ้มั่นใจมันไม่มั่นใจอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเวลา10 นาทีเนี่ยแล้วก็บวกกับทดเวลาเนี่ยก็เชื่อว่าทดเวลาพอสมควรนะ
ค่ะ
ยังก็ยังแอบหวังแล้วกันว่ามันกลับมาได้เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ทำให้เห็นหลายครั้ง
อืม
นะแล้วก็แต่ว่าถามว่ามั่นใจไหมไม่เต็มที่ก็อาจจะแบบอ่ะ1 คะแนนมันก็ผิดหวังแหละแต่ว่าถ้า ทำได้ก็ยังดีกว่าแพ้อ่ะแต่ว่าถ้าชนะได้ก็จะเยี่ยมเลยความรู้สึกก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าสุดท้ายก็ทำได้ประตู3เท่า
อืมอืม ค่ะ เออ
มันมาเวลาเหมาะสมนะนาที87อ่ะของเอนโดอ่ะ
ครับ
มันทำให้ มันยังมีเวลาเหลือในการที่จะทำประตูที่4ไงถ้าเกิดประตู 3เท่ามันมาแบบช่วงทดเวลาเนี่ยมันจะยิ่งยาก
อืม
แล้วถือว่าเป็นการแก้เกมที่เยี่ยมยอดของเจอร์เก้นคล็อปเลยไหมเพราะเอนโดลงมาในสนามยังไม่ถึง5นาทีเลยนะ
อืม ใช่ลงมานาที83
หลายคน
ยิงนาที
แล้วก็
สงสัย
87
ว่า
ว่าส่งลงมาทำไมมิดฟิลด์ตัวรับนะแต่สุดท้ายเอนโดก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขามีลูกยิงไกลที่เฉียบขาด
อ่า อ่าก็เติมขึ้นไปคือตอนนั้นมันทีมต้องแบบ
เออ เออ
บุกละก็ลงมาเพื่อคล้ายๆกับว่าลงมาแล้วเล่นเกมรับคนเดียวเลยเป็นเบอร์6คนเดียวที่เหลือ
ค่ะ อืม
ขึ้นไปให้หมดแบบเทนอะไรก็ไปเล่นตัวรุกเต็มตัวอะไรแบบนี้ก็เป็นการปรับแก้ตามสถานการณ์ซึ่งมันได้ผลน่ะ
ไปหมด ค่ะ
นะ
อืม
ก็เมื่อวานนี้พรีเมียร์ลีกยิงกันเฉลี่ยเกมหนึ่ง 4.8 ประตูนะ
ใช่
อืม
5 คู่ 24 ลูกอ่ะ
ค่ะ
คู่เวสต์แฮมเนี่ยเขาก็ยิงได้ทั้ง2ทีมนะเวสต์แฮมเสมอกับพาเลซ 1-1 เนี่ยกลายเป็นจ่อยไปเลยอ่ะเพราะทีมคู่อื่นนี่เขายิงกันคู่
อืม
เยอะอะ
บอลมัดยิงกัน 2-2 ใช่ไหมบอลมัดวิลล่า
คู่เชลซีไบรตันสาม
4 ลูก เชลซีไบรตัน 5
3-2
สะ
ลูก
ห้าลูกใช่
3-2 แล้วก็แมนซิตี้สเปอร์6ลูก
ครับ
อ่า
3-3 ลิเวอร์พูล 7 ลูก
ลิเวอร์พูล 7 ลูก
4-3 นะครับ
อันนี้เฉพาะเกมคู่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนี่ยยิงเรียกว่าข่มวันเสาร์เลยวันเสาร์ที่ยิงโกอะไรก็ไม่รู้ยิง
1-0
1-0 สกอร์แบบกระจุ๋มกระจิ๋มอ่ะอันมายิงวันอาทิตย์นะอ่ะทีนี้ลิเวอร์พูลนะครับเมื่อวานนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็ที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยยังอิ่มอกอิ่มใจกันอยู่ชนะแบบนี้มัน
ฮะ ครับ ฮะ
ผลงานในสนามมันไม่ถึงกับสวยนะ
ค่ะ
มีติดติดขัดขัดตะกุกตะกักแต่ว่าชนะได้เนี่ยมันก็น่าชื่นใจอยู่แล้วแล้วมัน
อืม
อืม
แสดงลิเวอร์พูลแสดง character ที่แบบ น่าประทับใจออกมาให้เห็นนะฮะก็ คนหนึ่งที่เป็นฮีโร่เลยเป็น Man of the Match ก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเมื่อวานนี้จริงๆต้องยิง2ลูกนะ
ฟรีคิกลูกแรกเนาะ
ฟรีคิกนั่นจริงสุดท้ายเขาก็ให้เป็นแบร์เลโน่ ทำเข้าตัวเอง
เป็นโอนโกอ่ะเออ
เพราะว่าชนคานแล้วก็กระดอนลงมาแล้วโดนศีรษะของแบร์เลโน่เข้า นะแต่เทรนต์บอกขอได้ไหมอะลูกนั้นเพราะมันสวยอะอยาก อยากนับว่ายิง2ลูก
อ่าเพราะมันก็ต้องเป็นไปตามกติกาเลยฮะ
นะ แต่ว่าลูกนั้นถ้าสมมุติว่าไม่โดนแบนเลโน่เนี่ยมันก็อาจจะเข้านะต่อคือมันอาจจะแบบ
เออ
สปินลงพื้นแล้วมันเด้งเข้าเป็นไปได้นะ
แต่จริง แต่จริงๆมันควรจะเข้าตั้งแต่ช็อตแรกที่มันชนเสาไหม
ใช่ ตอนแรกก็นึกว่าเช็ดคานแล้วเข้าไปเลยแต่มาดูภาพช้ามันเช็ดคานแล้วลงมาแล้วโดนศีรษะแบนเลโน่ก็เอาเป็นว่า
ฮะ
จะยิง1ลูกหรือ2ลูกไม่เป็นไรเทนนายก็เป็นหนึ่งในฮีโร่แล้วกันแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เทนบอกว่าโอ้โหมีความสุขมากๆเลยชัยชนะเกมนี้เพราะว่ามันเป็นเกมสำคัญแล้วก็ประตูที่เขาทำได้ลูก 4-3 มันประตูสำคัญนาทีที่ 88 ที่เขายิงนะ ถึงแม้ว่าในนาทีที่ 87 ดูไม่น่าจะเป็นไปได้คือตอนนั้นน่ะยังตามหลังอยู่ 2-3 นะแล้วก็เอนโดมายิง 3-3 นาที 87 แล้วก็เทนมายิง 4-3 นาที 88แล้วก็เทนบอกว่า แต่ว่า เราก็เค้นฟอร์มออกมาแล้วก็ พบหนทางที่จะทำประตูได้นะครับแล้วเราทำแบบนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือไล่ตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมแล้วเราก็ทำมันอีกครั้งในวันนี้ก็เทนอีกอ่ะสัปดาห์ที่
ครับ
ค่ะ
แล้วที่ยิงตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เทนบอกว่า เรารู้ว่ายังมีช่วงทดเวลาอีกหลายนาทีอยู่นะ
ค่ะ
นั่นน่ะเป็นโอกาสสำหรับเราแปลว่า คือนักเตะของลิเวอร์พูลก็ละเอียดอ่ะ
อืม
คือไม่ ได้มองแค่ว่าโอ้โหพอโดนนาที 80 3-2 เนี่ยแล้วเวลามันจะเหลือแค่10นาทีไม่ใช่เหมือนกับว่าแต่ละคนก็พอจะรู้ว่าเฮ้ยมันยังมีช่วงทดเวลานะเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสถ้ายิง 3-3 ให้เร็วที่สุดก็ยังมีโอกาสชนะได้นะครับแล้วก็มีแรงผลักดันจากแฟนบอลนะแล้วก็ทุกคนในทีมนี่คือช่วยกันแล้วก็สุดท้ายยังคงเดินหน้าหาประตูชัยแล้วทำได้ นะ
อ่ะ
เมื่อ
ตอนที่พี่กุย3-2เนี่ย โดนนำสาม
โดนนำ 3-2 นาที 80
ในใจนี่อุทานเป็นคำที่ออกอากาศไม่ได้ใช่ไหม
ไม่สามารถออกอากาศได้
แล้วตอนกลับมา3-3อ่ะ
ก็ จริงๆก็ออกอากาศไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละเพราะมัน
แล้วตอน4-3อ่ะ
ก็เหมือนกันแต่ว่า
ลั่นบ้านไหม
ก็ไม่อยู่ที่นี่แหละ
อ่า
Soccer Party นี่แหละก็เฮลั่น แล้วก็เมื่อวานนี้3คนก็เป็นลิเวอร์พูลหมดเลย
ค่ะ
อืม
ที่มีพี่แปะปากมากแล้วก็น้องซันนี่ ก็ดีใจแหละเพราะว่าชนะแบบ จะบอกว่าชนะแบบมีสไตล์ก็ มันสไตล์แบบที่ดิ้นรนหน่อยอ่ะ
อืม
จริง
มันคล้ายๆ Klopp time ช่วงเวลาแบบ
ๆจริงๆคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์ก็ต้องอย่างเงี้ยนะ <laughs> พลิกนรกนะฮะเออ
เนี่ยโลกไม่สงบสุขแล้วเนี่ยมีคอมเมนต์มาบอกว่า
<laughs>
โง่โลกไม่โลกปีนี้โลกมีแววไม่สงบสุขแล้วครับยังไงพี่ๆเขามาแล้ว
อ่า ก็ถือว่าอ่ะก็เป็นต้องยอมเด็กหงส์เขาหน่อยแหละใช่ไหมชนะแบบนี้อะนะ
เออแล้วเทนเนี่ยหลังๆมาเนี่ยนะฮะยิงอย่างนอกกรอบเยอะนะ
อืมหลังๆเขาเล่น
เออไม่ธรรมดา
ก็ช่วงพอเปลี่ยนเอนโดลงมาเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เปลี่ยนเอนโดด้วย ก่อนหน้านี้คล็อปเขาปรับก่อนละนาทีประมาณน่าจะ60กว่ามั้ง เอาโจโกเมสลงมา
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละพอเอาโจโกเมสลงมาเนี่ยเทรนต์ขยับขึ้นมาเล่นกองกลางเต็มตัวเลย
อืม
นะแล้วก็พอเอนโดลงมาเนี่ยเพราะตอนนั้นทีมโดนนำ3-2เอนโดลงมาเทรนต์ขึ้นไปเป็นตัวรุกเลยนะครับไปเล่นแดนบนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนต์ก็มีบทบาทสำคัญมากในตำแหน่งกองกลางนะ
ครับ
แล้วเทรนต์ก็บอกว่าในทางเทคนิคเนี่ยเขาไม่ได้ยิง2ประตู ก็คือฟรีคิกลูกแรกแต่ว่าผมถือว่ามันเป็นของผมแล้วกันลูกฟรีคิกนะเพราะว่ามันยิงสวยอะขอเสียดาย
ค่ะ เออ
นะครับแล้วก็ตอนที่ผมยิงฟรีคิกเข้าไปเนี่ยคิดว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นประตูที่ดีที่สุดของเกมแล้วคิดว่าประตูนั้นสวยสุดละแต่แล้วอีก20นาทีต่อมาแม็กอลิสเตอร์ก็ยิงประตูสุดสวยได้เช่นกัน
อืม
ทั้ง4ประตูที่ลิเวอร์พูลยิงมันสวยหมดเลยนะ
อืมแม็กอลิสเตอร์ก็ยิงสวยมากนะ
วิชี่ แม็กอลิสเตอร์ก็สวย เลือกยากอะแต่ประตูที่3ที่ 4เนี่ยมัน
หนูให้ลูกที่สวยที่สุดคือลูกยิงของใครหรือปะกานาโช
ลูกไหน การโอ ยอม4ลูกนี้ ก็บวกกันก็ยังไม่เท่ากันนะโชยิง
เออแต่ไม่ได้3 คะแนนนะ
ยังไม่ได้ถามกันเนี่ยเอ้ย
นัดที่แล้วได้แต่นัดนี้ไม่ได้ไงไอ้ลูกยิงกานาโชมันเกมที่แล้ว
อ๋อ การโชยิงลูกนั้นคือชนะใช่ไหม
ชนะ
ชนะใช่ไหม
เอเวอร์ตัน
ก็ <coughs> แต่ว่าทั้ง4ประตูสวยจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ลูกที่3ที่4เนี่ยมันทั้งสวยทั้งสำคัญเลย
อืม
นะครับ แล้วก็เราสมควรเป็นผู้ชนะนะเราฮึดสู้จนหาทางชนะได้ในที่สุดนะขณะที่มาโกซิวาเนี่ยก็ชมลูกทีมนะแล้วก็ชมลิเวอร์พูลด้วยว่ายิงสวยจริงๆแล้วก็ทั้ง4ประตูได้มาจากการยิงไกลนอกเขตโทษหมดเลยแล้วก็เสียดายนิดนึงตรงที่ว่าทีมของเขาแหมมันเสียดายที่แพ้มันไม่น่าแพ้
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ประตูที่4เนี่ยเขามองว่าซิมิกัส ทำฟาวล์บ๊อบบี้รีดนะเหมือนจังหวะกระโดดชนน่ะผู้ตัดสินน่าจะเห็นแต่ว่าเขาไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น
อืม ค่ะ
ก็คือในความคิดเขาเขาคิดว่าน่าจะฟาวล์แต่ว่า สุดท้ายเขาอยากจะพูดถึงแง่บวกจากเกมนี้มากกว่าก็น่าเสียดายแต่ฟูแล่มเล่นดีนะ เขาวางแผนมาดีอ่ะ นักเตะฟูแล่มมันมีประสิทธิภาพเกมรุกสูงหลายคนเลย
ครับอืม
อืม
นะแล้วเขาเลือกใช้เขาเลือกพักวิลเลียนก่อนวิลเลียนกับบ๊อบบี้ลีดเนี่ยเขาพักก่อน
อืม
อืมแล้วก็ส่งมาในช่วงท้ายถูกไหม
ใช่คือเขาเอาตัวสดไปเล่นคือข้างหน้ามันลาอูลฮิมิเนสค้ำอยู่แล้วใช่ไหมแต่3ตัวรุกเนี่ยมันจะมีอเล็กซ์อีโวบี้มันมี
อืม
ไอ้แฮร์รี่วิลสันน่ะนักเตะเก่าลิเวอร์พูลแล้วก็อันเดสเปเรล่านักเตะเก่าแมนยูอ่ะ
ค่ะ อืม
3ตัวนี้เขาสดเขามีความคล่องแล้วก็เรียกฟาวล์เรียกฟรีคิกอะไรได้
ค่ะ
เอา3คนนี้เล่นก่อนเพราะว่ามันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลาต้องลงมาช่วยเกมรับ ซึ่งวิลเลียนเล่น ไม่ได้หมายถึงว่าใช้แรงมันเยอะ
ด้วย ใช่
แล้วก็พอแล้วก็ครึ่งหลังค่อยทยอยเปลี่ยน แล้ว3ตัวที่เขาเปลี่ยนนะทอมแคนนี่วิลเลียน บ๊อบบี้ลีดเนี่ย
อืม
มีส่วนกับประตูที่3ที่เขาพลิกนำ 3-2 ทั้งหมดเลย
ก็ลีดคนยิงใช่ไหมลีดคนโหม่ง
วิลเลียนเป็นคนไหลบอลให้ทอมแคนนี่
ค่ะ อ่า
โยนบ๊อบบี้ลีดโหม่ง
อืม
อืม
คือเนี่ยมัน มาโกซิวาเขาวางแผนมา พี่ว่าดีที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะเล่นได้แล้วเล่นดีจริงสร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลได้เยอะ
แต่เมื่อวานลิเวอร์พูลดูเกมรับดูหลวมๆไหมเป็นเพราะว่าไม่มีผู้รักษาประตู
อาลีซงก็ถูกวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะสำหรับ
พี่หมีไหม
ควีวินเคเลเฮอร์เพราะว่าเหมือนเข้าง่ายไปหน่อย
อืม
แต่ว่าแนวรับลิเวอร์พูล ก็เปิดโอกาสให้ฟูแล่มได้ยิงง่ายไปเหมือนกัน
อืม
นะประตู 1-1 เนี่ยก็มาจากความผิดพลาดของโจยมาติฟที่ออกบอลไม่ดีนะอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
คือมันยัง มีจุดถ้าเกิดว่าจะมองที่จุดบกพร่องเนี่ยมันยังมีอยู่
อืม
แต่ว่าโอเคในภาพรวมเนี่ยเมื่อชนะได้เนี่ยแล้วก็แสดงบุคลิกบางอย่างมาให้เห็นเนี่ย แฟนบอลก็โอเคก็ว่ากันต่อไปในเกมอื่นๆ
ค่ะ
จุดที่บกพร่องผิดพลาดก็ปรับแก้กันไป
อืม
นะ เรามีคลิปของแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือคุณบอบู
แมนยูไนเต็ด
แฟนแมนเชสเตอร์ใช้คำนี้
แมนซิตี้แฟนแมนเชสเตอร์เหรอ
แมนซิตี้
แฟนแมนเชสเตอร์
อ๋อ
แมนซิตี้ด้วยนะคือฤดูกาลนี้ดูท่าทางแล้วพี่บอบูน่าจะเชียร์แมนซิตี้คว้าแชมป์มาสุดใจก็แหละนะ
อ่า
เฮ้ยอาจจะเชียร์อาร์เซนอลก็ได้นะ
เขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจอาร์เซนอล
อ๋อ
เออเขาบอกว่ายัง
เอาแล้วทำไมเขาต้องเชียร์แมนซิตี้ต้องการหยุดใครเหรอ
เขาบอกว่า
ต้องการหยุดใครอ่ะ
ใครก็ได้ที่เป็นแชมป์
เออ
ก็ต้องรวมลิเวอร์พูลด้วย
ยกเว้น
ทำไมอ่ะนี่
เขาบอกว่า
รักน้องไม่เท่ากันนี่
เขาอยากให้พวกพี่
พวกพี่พลี
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปของพี่จอมหน่อย
ครับ
<laughs> สุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกพี่พรีนะฮะขอแสดงความยินดีกับเด็กหงส์ทุกหมู่เหล่าโอ้โห เกมล่าสุดที่พลิกนรก โกงความตายนะครับกลับมาเอาชนะฟูแล่มได้ด้วยสกอร์4-3เนี่ยแม่ง ต้องบอกเลยนะฮะว่าดราม่าสุดๆคิดเอาแล้วกัน นะฮะเกมเหลือแค่5นาทีไม่ถึงด้วยซ้ำ ลิเวอร์พูลยังคาบ้านอยู่เลย นะยังตามหลังผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มอยู่เลยด้วยสกอร์3-2นะฮะแค่ตีเสมอไม่พอ พลิกกลับมาชนะได้ นะและยังไม่จบแค่นั้นนะฮะคู่ดึกเมื่อคืน แมนซิตี้ครับก็เล่นในบ้านก็ดันทำได้แค่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์3-3ทำให้ตอนนี้ พวกพี่พรีโอ้โห หัวเราะร่าน้ำตาเล็ดมีลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว ส่วนเกมระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เซนต์เจมส์พาร์ค เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปพูดถึงมันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าอะ เอาสักหน่อยแล้วกันนะครับก็อันดับแรกเลย ก็ต้องขอบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย โอ้โห เล่นดีนะเล่นดีมากฟุตบอลมีสไตล์ เล่นเกมรุกนะครับมีความสร้างสรรค์เล่นเป็นระบบมีทีมเวิร์ก นอกจากมีทีมเวิร์กแล้ววัดกันด้วยความสามารถเฉพาะตัวก็เหนือกว่าแมนยู ความแข็งแกร่ง ก็เหนือกว่าแมนยู และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเล่นด้วยความ หื่นกระหาย นะฮะเล่นด้วยแบบความคึกคักความฮึกเหิมความมุ่งมั่นทุ่มเท ก็เอาตรงๆ เหนือกว่าทุกเหลี่ยมมุม ในทางตรงกันข้าม พลพรรคปีศาจแดงนะฮะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสดง นะฮะแสดงให้เห็นสะท้อนออกมานะครับถึง ความน่าละเอียดใจ มองแล้วเนี่ยแม่ง พูดตรงๆว่า อนาคตมืดมนนะฮะเล่นกัน นะแผนการเล่นของเอริกเทนฮาก คือ park the bus ถอยลงไปเล่นตั้งรับปิดพื้นที่แน่นๆแล้วก็คิดอะไรไม่ออกก็เตะทิ้งนักเตะบางคนแม่งเหมือนไม่มีตัวตนแม่งเหมือนล่องหน เล่นแบบนะสังกตายไร้จิตวิญญาณ แล้วแพ้แค่ประตูเดียวเนี่ย เอาตรงๆนะ ก็ไม่โดนเลื่อยไฟฟ้ายัดเข้าไปในรูทวารหนักเนี่ยนะแพ้แค่ประตูเดียวตอนนี้ติดลบแค่1เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเดชะบุญสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ
อ่ะ ก็สำหรับแฟนแมนยูไนเต็ดก็จริงนะถ้าอย่างที่พี่จอมพูดแล้วก็
ครับ
อย่างต่อกับพี่ชี่ก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆกันนะ คือเหมือน
ตอนนี้หนูถามพี่ต่อตอนนี้เลย
ฮะ
อ่า
เทนฮาก อยู่หรือไปคะ
คือถ้าจะให้ไปเลยเนี่ยถามมันต้องถามเลยว่าจะเอาใครเข้ามา
อืม
เออถูกไหม
เออ
คือมันก็ไม่รู้จะเอาใครเข้ามาอีกแต่เท่าที่ดูเนี่ยเขาน่าจะ
อืม
control นักเตะบางคนไม่อยู่แล้วล่ะ นะฮะคือเหมือนเล่น9คนอะเจอกับนิวคาสเซิล
อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอเชลซีด้วย เจอเกมหนักต่อเนื่องเลย
ทีนี้ แหมแต่ว่ามันก็พูดยากนะลักษณะ แบบนี้เกิดขึ้นกับโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนเลยหลังจากเฟอร์กี้อ่ะ
ใช่ อืม
ตกลงกลายเป็นว่า ในห้องแต่งตัวนี่ใครใหญ่สุดกันแน่นะ
มันอย่างเหมือนอย่างที่โชเซ่มูรินโญ่บอกไงว่ามันมีเชื้อไวรัส
มันมีเชื้อไวรัสเราก็ไม่รู้หรอกว่าเชื้อไวรัสมันมีใครกันบ้างมัน
แล้วคือนะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคือตอนแรกอ่ะพอเขาบอกว่าเชื้อไวรัสเราอาจจะว่าเพราะกุนซือมันไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไรแต่เนี้ยพี่ชี้ว่าถ้าเทียบตามแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเทียบตาม การวางบัญญัติยางอะที่เรามองอะตอนมูรินโญ่
อืม อืม
สุดท้ายก็เป็นแบบนี้
อืม
ตอนโซชาสุดท้ายเป็นแบบนี้รันนิก
มีโซชา ฟานกาวอะไรพวกเนี้ย
มันเหมือนแบบ
ลังนิก
มันค่อนข้างชัดไหมว่าอากุนซือคือส่วนหนึ่งแหละ แต่ทำไมสุดท้ายนักเตะมันถึงไม่เหมือนเดินเล่นขนาดนั้นนะ
อันนี้ก็นั่นแหละ
อืม
ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมว่าเปลี่ยนโค้ชกี่คน มันก็ยังสุดท้ายก็เข้าอีหลอบเดิมป่ะเออมันนี้อันนี้ไม่รู้
อืม
อืม
ใช่ไหมหรือว่าคุณอาจจะได้โค้ชพิเศษมาก็ได้ก็ ถ้าเปลี่ยนอาจจะได้โค้ชที่มันพิเศษสุดๆ
จริงๆอ่ะตอนได้มูรินโญ่ได้ฟันเกาเข้ามาเนี่ย
ก็
ก็คิดว่าพิเศษแล้วไง
มัน ใช่มันก็เป็นโค้ชที่มีโปรไฟล์
เพราะว่ามูรินโญ่เนี่ยเขาการันตีคว้าแชมป์ลีกทุกที่นะคะ
ใช่ อืม
นะก็แฟนแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องอดทนกันอีกนิดนึง
ผมว่าคงไม่นิดนะน่าอีกหลายเกมเลยแหละนะฮะเดี๋ยววันพุธนี้เจอเชลซีก็ต้องดูบอลแบบ
นะฮะ เฮ้ย
น่าชื่นอกตรมอีกแล้ว
แล้วคู่ดึกอีกแล้วนะ
กลับมาได้
ใช่
ตี 3:15นะจากเชลซีอ่ะ
เออ นะฮะ
อ่ะกลับมาได้กลับมาได้
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา